สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เอาข้อมูลของรัฐกะยาหรือกะแรนีหรือกะเหรี่ยงแดงมาฝากนะคะ รัฐนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นรัฐที่เล็กที่สุดของประเทศเมียนมา มีประชากรเนี่ยแค่ 280,000 กว่าคนนะ เล็กพริกขี้หนูอย่างนี้นะคะ แต่เขาสู้นะ นอกจากสู้ในพื้นที่ของตัวเองแล้วเนี่ยยังไปช่วยพันธมิตรกลุ่มอื่นสู้ด้วยนะคะ อย่างเช่น ปฏิบัติการ 1027 เนี่ยกองกำลังของกะเหรี่ยงแดงเนี่ยเขาก็ได้ส่งทหารไปเข้าร่วมเป็นกองพลน้อย 611 ของกองกำลังพันธมิตรโกก้าง MNDAA นะคะไปช่วยเขาจนเขารบชนะนะคะแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดกลับมาเป็นชุดของตัวเอง แล้วก็กลับมาที่รัฐของตัวเอง มาช่วยรัฐของตัวเอง เก็บพื้นที่อีกนะ และที่รัฐฉานใต้เมืองสี่แสงก็เหมือนกันนะคะที่กองกำลังของปะโอได้สู้รบกับกองทัพพม่าเนี่ย พวกเขาก็ไปช่วยอีกนะ แต่ที่น่าเสียดายก็คือ หลังจากที่ยึดเมืองสี่แสงได้แล้วเนี่ย ล่าสุดเมื่อวันสองวันนี้นะคะ ก็ได้เสียพื้นที่ให้กับกองทัพพม่าไปอีกนะ เพราะว่าทนแรงระเบิดไม่ไหวนะ สุดท้ายก็ต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่นะอ่ะทีนี้เรากลับมาดูที่รัฐกะยานะหรือรัฐกะเหรี่ยงแดงเนี่ย ตอนนี้เนี่ยพวกเขาสามารถยึดฐานที่มั่นจากกองทัพพม่าได้ทั้งหมด 65 แห่งใน 6 เมืองหรือ 6 ตำบลนะ ทั้งหมดเนี่ยรัฐนี้เขาจะมีอยู่ 8 ตำบลนะ อันนี้ดิฉันขอแปลตามภาษาอังกฤษที่รายงานของสำมะโนครัวเมียนมาเขาประกาศดีกว่าเนาะ เพราะว่าถ้าแปลตามภาษาไทยเนี่ยมันจะแปลกๆนะคะ คือรัฐกะเรนีเนี่ยทั้งหมดเขาจะมีอยู่ 4 อำเภอนะ แล้วก็ 8 ตำบลนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ 4 district นะคะ แล้วก็ 8 townships นะคะ ตอนนี้เนี่ยยังเหลือเมืองลอยก่อนะหรือตำบลลอยก่อนะคะยังมีสนามบินแล้วก็เรือนจำในเมืองลอยก่อเนี่ยที่ยังยึดไม่ได้นะ แล้วก็ที่เมืองพาซ่องนะคะยังเหลือฐานที่มั่นของกองพัน134นะ ถ้าเกิดว่าสามารถที่จะเก็บพื้นที่พวกนี้ได้นะคะรัฐนี้ก็ถือว่าปลดปล่อยแล้วล่ะนะ มาดูรายละเอียดกันนะคะ ล่าสุดเนี่ยตาม Facebook ของ กะเรนี Nationality Defense Force หรือ KNDF ได้เผยแพร่ผลการสู้รบกับกองทัพพม่านะจากปฏิบัติการ 1107 นะฮะ 1107 น่ะก็คือตอบสนองเป็นแนวร่วมกับปฏิบัติการ 1027 ของกองกำลังพันธมิตร3พี่น้องนะ ส่วนปฏิบัติการ 1111 เนี่ยก็คือพวกเขาเนี่ยตั้งปฏิบัติการขึ้นมาอีกโดยมีเป้าหมายที่ว่าจะยึดเมืองลอยก่อกลับคืนมานะเมืองลอยก่อเนี่ยก็จะเป็นเมืองเอก ของรัฐ กะยานะรายละเอียดของ ตามนี้นะคะ เมืองลอยก่อเนี่ยสามารถยึดฐานที่มั่นได้ทั้งหมด 12 แห่ง เมืองดีมอซอเนี่ยยึดฐานที่มั่นได้ 13 แห่ง เมือง พาซ่องเนี่ย 9 แห่ง เมืองโบลาเค 5 แห่ง เมืองซาดอ 7 แห่ง เมืองแม่แส 1 แห่ง เมืองฟรูซอ 1 แห่ง
และที่เมืองเปกอนเนี่ยยึดฐานที่มั่นของกองทัพพม่าได้ทั้งหมด 17 แห่งนะ
เปกอนนี่จะอยู่ใน เขตของตองจีรักฉานนะคะยึดได้ทั้งหมด 17 แห่งนะ และในคำแถลงการเนี่ยก็ได้ระบุว่ายังไงรัฐกะแยหรือรัฐกะยาน่ะ กะเหรี่ยงแดงนะคะก็จะต่อต้านเผด็จการทหารจนถึงที่สุด รัฐนี้ก็เป็นอีกรัฐหนึ่งที่มีประวัติต่อต้านรัฐบาลพม่ามาตั้งแต่สมัยที่ ประเทศเมียนมาเพิ่งจะได้รับเอกราชใหม่ๆนะคะก็คือปีพ.ศ. 2491 เลยล่ะนะ ปมขัดแย้งของรัฐนี้เนี่ยก็คือในสมัยก่อนนะคะ รัฐธรรมนูญของสหภาพพม่าเนี่ยในพ.ศ. 2490 เคยประกาศว่าให้3กลุ่มชาวกะเรนีเนี่ย ทั้ง3รัฐมารวมเป็นรัฐเดียวกันแล้วก็ตั้งชื่อว่าเป็นรัฐกะเรนีนะถ้าเกิดว่าไม่พอใจในการรวมชาติเนี่ยก็สามารถที่จะออกจากพันธรัฐได้เมื่ออยู่ครบ10ปีนะแต่พออยู่ครบ10ปีเนี่ยกลับ ออกจากพันธรัฐเมียนมาไม่ได้นะและผู้นำที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยก็จะถูกลอบสังหารนะคะแล้วตอนหลังเนี่ยก็ไปเปลี่ยนชื่อเขาเป็นรัฐกะยาอีกนะกะยาหรือกะแยนะคะ และข้อ2ก็คือเป็น ชนกลุ่มน้อยแล้วก็ถูกกดขี่นะ3ก็คือ ในปีพ.ศ. 2564นะที่รัฐบาลเผด็จการพม่าเนี่ยทำรัฐประหารนะแล้วข้อ4เนี่ย ก็คือสังหารหมู่โมโซในรัฐกะเรนีในคืนวันคริสต์มาสอีฟนะคะทำให้ชาวกะเรนีเนี่ยเสียชีวิตอย่างน้อย 45 คนส่วนกองกำลังติดอาวุธของรัฐนี้เนี่ยหลักๆก็จะมีอยู่3กลุ่มนะรวมๆแล้วเนี่ยกำลังพลประมาณ 15,000 นายได้นะ ก็จะมีกองกำลังกะเรนีนะ อีกกลุ่มหนึ่งคือกองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเรนี KNDF และแนวร่วมปลดปล่อยประชาชนแห่งชาติกะเรนี KNPLF นะ ประวัติของ KNPLF เนี่ย ในปีพ.ศ. 2521 เคยแยกตัวออกจากกองกำลังกะเรนี หรือ KA นะ แล้วพอปีพ.ศ. 2552 เนี่ยก็ได้แปรสภาพไปเป็น BGF หรือกองกำลังพิทักษ์ชายแดน หมายเลข 1004 กับ 1005 ที่สังกัดกองทัพพม่านะ พอรัฐบาลเผด็จการพม่าได้ทำรัฐประหารเนี่ย แล้วเกิดสังหารหมู่ขึ้นนะคะพวกเขาก็เลย แปรพักตร์นะคะไปรวมกับ กองกำลังกะเรนีอีกในเดือนมิถุนายนพ.ศ. 2566 นี้นะ
นอกจากนี้แล้วยังมีกลุ่มติดอาวุธในส่วนของ PDF ทั้งในเมืองดิโมโซ ลอยก่อ พลูโซอีกนะ งานนี้เนี่ยคิดว่ากองทัพพม่าคงต้องรับมือหนักนะคะและก็มีโอกาสสูงมาก ที่จะเสียฐานที่มั่นทั้งหมดให้กับกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์กะเรนี
โอเคค่ะ หวังว่าข้อมูลของวันนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน ขอบคุณมากที่รับชม เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย